คำนวณ
เอาครับผม
การ
สวัสดี FC ทุกคู่ทุกคนครับผมเนาะ
ปัด ลงตำราพี่น้อง นี่ชีวิตจริงนี่พี่น้อง
สวัสดี FC แฟนเพจแฟนช่อง YouTube ต่างๆมาแล้วมาแล้ว
ชีวิตจริงนี่ บ่ได้เฮ็ดเล่นๆนี่ บ่ได้เฮ็ดเล่นๆนี่พี่น้อง
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 เนาะ
ผู้ใดเห็นกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
วันที่1
เด้อค่ะเด้อคนละไลค์คนละแชร์นะคะเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง
เพิ่นมีสูตรมาฝากอีกแล้วพี่น้อง
เป็นกำลังแรงใจกับขาดปัดเม็ดเดียวนะ ทุกแนวทางทุกๆตัวเลข ใส่วิจารณญาณในการรับ
เอาสูตร3ตัว
คุณกำลังคำนวณ3ตัวพี่น้องคำนวณ3ตัวให้ รอนะคะพี่น้องทางเฟซบุ๊ก กำลังคัด3ตัวเน้นๆ นะ
กำลังร่างสรรค์พี่น้อง
แนวทางในการเสี่ยงสลาก
เสียเพิ่นถอดเอาไปใส่อันคับพี่เพิ่นเพิ่นบ่
ทำไมมันหอนหอน
สูตรแพงก็เสียเด้เนี่ย
สูตรแพงก็เสือพี่น้องเอ้ยแก่แล้วใส่ได้ 2 นาที
ถือ เพื่อนบ่ได้ ถือเพื่อนบ่ได้พี่น้อง
เพิ่นใส่ได้2นาทีพี่น้อง
ตำรานี่คือเปียกขามเปียกขามเปื้อน เนาะแพงก็เสียอีก
ตัวห้ามแล้ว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 
อย่าเบิ่งซื่อๆพี่น้องเพื่อมีโชคมีหมานำกัน
ห้ามเปื้อนห้ามแต่นั่นพี่น้อง เนาะ เอาเป็นบี้สีชีวิตเท่านั่นแหละบ่ได้ว่ากันเนาะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นชีวิตจริงของเพิ่น
อืม
เนาะ เพิ่นกำลังคำนวณเด้
คำนวณให้ รอ3ตัว
<laughs>
3ตัวกำลังรังสรรค์
งวดนี้ว่าจะเอาจังๆนี่พี่น้อง
ได้ได้เลย
สำหรับรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ
ขั้นแขวไล่บาน
เอาพี่น้อง
61 61มักบ่บน063
เอามาตามแนวทางรัฐบาลไทยด้วยกัน เนาะ
มาแล้วรัฐบาลไทย
มักสามตัวเดียวสองตัวเดียวจะมักได้แต่ยังจะเอายังเส้น
ฮะ
เป็นสามบน
มาทู ให้เพิ่นไปพิจารณามันสิ3ตัวแตกเลยบ่ดูดิเฮาเอา3ตัวแตก
คันออก31นี่ออก231เลยเรียนนะ
2 3 1โอ
เอามันจะมาอีก
้ ถ้า
คัน
บ่สอง
31สิมา
หกมันมากับ6 6 6 6 6 1กับ681 683กับ883นี่แหละนั่น คันออกคืออันงวดอัน019กับเป็น453ออก2 231นะ
โอ้
2 3 1
โอ้มาหันออก12สิมาออกอยู่แล้วบ่บาดนี้ 1 13ติบาดนี้
เอาก็ไปกันนี่ไปกันนี่
2 3 1
แต่นี่มันกับสามมันไปกับเส้นมามันหาเราให้บอกว่า31นี่เห็นว่า 53บ่
โอ้
เห็นว่า53บ่มันเส้นออก53บ่กันนี่บ่
กาไม่ออก
53ออก53นี่
รัฐบาลไทยว่าหันพี่น้องเพิ่นฟันบน6
4 1
ล่างสอง
ล่าง2
เดี๋ยวหกล่างสี่ข้างบน
ออกตัวกลับพี่น้องบนขึ้น เนาะขึ้น2 2ขึ้นบนซะ1 2 6ออกลงล่างออกกัน4 6พี่น้อง เอางวด
วันนี้สามบนเก้าล่าง
3บน9ล่างใครอยากวิ่งได้พี่น้องเด้อ3วิ่ง3บน วิ่ง9ล่าง
มือต้องงวดคิดผิดไม่ได้ดอกที่บอก
โอ้
โอ้เอ้า มือให้มาต้องวัด
คิดผิด
โอ้คิดผิดพี่น้อง
คิดผิดพี่น้อง อ้า
สี่หนึ่งเป็นสาม
ว
คือเก่าหละเมื่อ3 6 1 4 6 1เก่าละ
โอ้คิดสูตรผิดไปซะเด้อพี่น้องฟ้าวหลาย
สับขาหลอกสับขาหลอก
อ้าวเลขระดังไปแล้ว
บอกไม่คิดไม่คิดผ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 ิด
ฮึ เลขระดังไปแล้วได้คิดผิดขนาดว่าคิดผิดกันหาบ่ได้เฮ้ยอยู่นี่
มันก็จะเป็นให้แหละ
อ้าวสับขาหลอกอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่คิดผิดไม่คิดมันเกินสามมันตั้งแต่สามเป็นสี่ประมาณคิดผิด
โอ
โอ้นับผิด
คิดผิด
้ย
วันนี้เห็นเป็นบน
เมื่อวานเมื่อไหร่มันสี่เมื่อไหร่เป็นสามมันคิดผิดนี่ซื้อ
โอ้บนวิ่ง
ล่อเลขอันปล่อยเลขออกมาดังๆมัด
บ่ซื้อดอก
โอ้ยผู้เพิ่นปล่อยก็คือกันนั่นแหละผู้ใดก็ฟ้าวคือกันเนาะเพิ่นก็ฟ้าวนำเจ้านั่นแหละผู้ใดก็ได้
ก็บ่รู้มันก็คือเก่าแหละมันคือเก่า
เพิ่นก็สิได้ไปเปลี่ยนโผใหม่คือกันที่ผู้ใดสำนักอื่นก็ได้ฮะผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ก็ได้
ไทยเก่าแหละบ่3 6 1 4 6 1เก่าแหละมันเป็นหรอกคือเก่าแหละ
เพิ่นก็ฟ้าวนำเจ้าคือกันดิ อ้าวพี่น้องเอ้ยมาคิดเบิ่งใหม่พิจารณาเบิ่งใหม่ดู ว่าสูตรนี่ถูกต้องแล้วว่าซั่นเด้อพี่น้อง คนละเอาไปมันนึงถึงเทือนแล้วคนไปลงทุนแล้ว ฟันมาผู้ใดก็ฟันมาพอแห้งแล้ว
มันถือแต่เก่าแล้วบนเป็นไม่ที่ดอกที่เดียวมาเอาสามเท่าไหร่
ต้องว่าเพิ่นบนวิ่งซีได้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นคำนวณผิด เป็นบนวิ่งสาม
เรียกอยู่กับป้าซะ
เออ ฟังเอา
เอาไม่แน่เด้เพื่อมาซีบัดนี้เสียดายเด้อ
4 4 6 1 4 6 1เก้าขันออกไปเลย
โอ
โอ้ถ้าสี่สิมาก็คือชุดเก่า
้ กะ461ที่เพิ่นให้ว่า ต้องงวดนั่นแหละ
เอา สามตัวบานพี่น้องเพิ่นคัด้มาแล้วรังสรรค์มาแล้ว
โอ ยเพิ่นเลยล่อเลขดังออกพี่น้องเพิ่นซับขาหลอก ปล่อยมาให้เลขดังแล้วเพิ่นก็มาว่า ใส่ตัวนี้แทนว่าซั่นเด้อพี่น้อง
อืม
ถ้าหาไม่ได้มาพิจารณาตัวนี้แทนสุด3ตัว
ชุดสามตัวได้อพี่น้องเด้อ
เอาสองตัวคือเก่ากับ6
เง่า
1เก่าแหละ
ฮะ
น้ำมันคือเก่า
โอ้มาบ่จบ61คือเก่า
อ
เป็นหนึ่งไปคือเก่าคือเก่าแหืละมันก็คือ
ม
โอ
เก่าแหละให้ไม่คิดผิดเนาะ
้ เอาฟังให้จบก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเลขก็คือกันนั่นแหละแต่เพิ่นสิเน้นเลขวิ่งให้
มันสิเป่าหนาบ่เป่าหนาเบิ่ง6 6 6 1 8 8นั่น8 8 1แค่นั้นมันเป่าจะไหน
อืม
แล้วร้อยแปดคือหกขันสำคัญ
โอ
ขันออกกั้นนี่ก็ขันออกกัน3 1ก็ออกกัน2 3 1น่ะท่านจบ
เอาสุด3ตัวล้วนๆได้พี่น้องเด้อ
สามตัวล้วนๆ
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
นี่ ซาบาทก็ไม่เนาะ
อืม
ถือซาบาทคนซาบาทอะไรมือกว่าบาทเราดีแล้ว มักหลายคือหลายตัว
สามตัวเด็ดๆเลยงวดนี้ สิทำได้สถิติว่าซั่นเด้อพี่น้องสิเอา3ตัวแตกเลยให้ได้เลยงวดนี้ เฮ็ดคักแล้วว่าซั่นเด้อ ฝ้ากไปหาเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ว่าหัน3ตัวหลังไข่เพิ่นแตกตรงๆเลย
อืม
เลข3ตัวท้ายน่ะ
เอาเห็นไหมบ่เอาเห็นไหมบ่
เพิ่นให้มาแตกตรงๆเลยผู้ใดหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็สิ
อืม
ถ้าความเองหาความกับ401นี่หาความ
งวดก่อนน่ะ
401นี่เขาบอกเขาก่อน
401คือเอาก็เข้าคือกัน
เขาอีกต้น
ปาดโทษ3ตัวท้ายพี่น้องแตกมาหลายงวดแล้วดิ
อืม
ถ้าห้องบ่แบนไม่มี
อืม
ที่กับยังไงจำไม่ได้
ตัวสามตัวนี่เน้นตัวได้นี่สามตัวนี่
ครับตัวบ่
ชุดสามตัวนี่ ชุดสามตัวก็ถือหนึ่งถือสองถือสามถือสี่แต่พี่น้อง
เออถือหลายถือแท้
ถือหนึ่งถือหลายถือนี่ไม่ถือนี่
เอ๊ะ
นี่
มันบ่
นี่
ตอนนี้เนี่ย613181 83นี่
โอ้นี่วะนี่วะ
883 6661231
อืม
มันกลมหลุด
วงกลมเลยก็จะเนี่ย
661ถึง661 231
เอานี่
นั่นแหละ
ได้แล้วบานได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอา53เอาขึ้นที่นี่เอา 53
เพิ่นมาต่องวดเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบสิให้เมืองเลย
ชุดต่องวดพี่น้อง
จะได้บ่สงสัยมือนั้นมือละหลัง812ออกไปเนาะ
อ่า อ่า
กับ46เพิ่นปล่อยตัวนี้ออกมาพี่น้อง
461 2641
อ่า
เพิ่นว่าเพิ่นคำนวณเฝ้าเห็นได้เนาะมันคำนวณไปแล้วเพิ่นว่า <laughs> เลขก็เลยดังไปเบิดแล้วพี่น้อง
เลขก็เลยดังเลยป่ะ
แม่มันคิดผิดเรามันเอาสี่มันเกินมันคิดเกินสามเนาะ
เออ เออ
นี่บาทนี้พี่น้องของแท้นี่บาทนี้
บวกผิดไหม
เออ
เพิ่นบวกผิดโตพี่น้อง
บอกว่าผิดบ่ไปหยังพี่น้องแต่ว่ามันก็มาลงท้ายด้วย61คือเก่า
หกโมงคือเก่า
อ่า
เดี๋ยวจะว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
อืม
ให้เมืองบัดทุกแนวทางพิจารณาเอา
เห็นบ่พี่น้อง
เพราะว่า
เนาะ
นี่แหละเพิ่นก็ คัดออกมาสิละถือหนึ่งถือสองถือสามถือสี่นี่
โอ้งวดนี้คือหวังใส่สามตัวเลยเด้
สามตัวพี่หวัง
เอาใจด้วยไป
เอาจังด้วยไว้ว่าซั่นพี่น้อง
อืม
เนาะ
เห็นบ่คิดเป็นตกเห็นบ่คิดเป็นตก
อืม
ตาย14คนเห็นบ่
โอ
อืม
้
อ่า
เอาเห็นบ่พี่น้อง
เนาะชุดสามตัว
ค่ะ
883 661โอ้เลขเป่าหนาตัวนี้
อืม
เลขเป่าตัวนี้
ค่ะ
ข้างหน้านะพี่น้องเนาะแล้วก็231
อืม
รับตัวเลยมันรับเอา
เพิ่นเน้นให้คือ สามตัว
อืม
ชุดกันชุดร่องกับพิจารณาเบิ่งเอาสำหรับสองตัวท้ายก็81 83แล้วก็61บน
ค่ะ
เนาะ
ล่าง
ล่างบานพี่น้อง ล่างวิ่งเก้ายังยืนยันตัวเดิมอยู่
ตายเด็ดมา
คือเก่า โอ้อ้าวพี่น้องเห็นบ่
หึ
ตายเด็ด
ตายเอเลียด
ให้มันอยู่นะเก่าก็ได้
อยู่สั่งมั่งเลยบ่
อยู่ เขายังมากเลย
โอ
อืม้
เอา
เอาอะไรเอา1959ที่อะไร
1959นะคะ
ปาดทู
เด่นล่าง
มันจะเด็กมากเลยดิ
พวกนี้พวกนี้พวกนี้นี่พวกจะไปดินบ่จะไปใส่เก็บปีแม่ก็จะไปปีบ่
อืม อืม
เอาเราเพิ่นบ่
อ
เราล็อกไว้บ่
โอ้เอา
ื มเอาพี่น้องเอ้ย
ลูกไส้71แม่แม่แม่
อ่า พิจารณาเอา
71
เนาะพิจารณาเอาสำหรับล่างคือวิ่งเก้า
อืม ค่ะ
เนาะ
5919น่ารัก
หาเก้า เนาะแล้วก็19
มันเท่านั้นน่ารักสองตัว
หนักๆเลย
สองตัว
อืม อืมแต่ว่าผู้ใดรูดก็รูดได้เลย
ค่ะ
คือพี่น้องเพิ่นคือเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นแม่นยำอยู่
เพิ่นอยากให้รักมันตรงพี่น้อง
อ่า
เฮ้ยอันนี้เกียบมันเห็นบ่เด็กกัน
ผู้ใดที่ติดตามนะฮะ
ฮะเด็กกันที่ตัวมันเรียนตัวตายมันเขาไปมองทั้ง4 ทั้ง
อ
อ่า
6
มีห้า
ืม
มีสามมีแปดมีหก
อืม
เขาให้6จะแปดมา
ออกอีนี้แล้ว
อืม โอ้เอานี่เป็นรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
รับตัวไทยอันรับตัว นอนล้างอาทิตย์ลงบ่
บ่แล้ว
อ่า เดี๋ยวจะเขียนใส่หน้าไม้มันเต็มแล้วพี่น้อง
เออเอาสิเขียนบ่ได้เขียนใส่น้ำกันนี่แหละโอ้สามตัวหน้าสามตัว
สามตัวหน้าสามตัวหลัง
ตัวเก้าตัวเก้านะ
หลังเลยพี่น้องเอ้ย
มา
จะไปตัวเก้านะ
เพราะว่าเพิ่นว่ามันเข้าหลายงวดเลยเด้ ว่ามาให้กับ057เนาะ
เขาสามที่หมดที่หมดเนี่ย
สามตัวท้ายแตกตรงๆเลย
เขาได้หมดมันก็เก็บแต่สองหมดยังครับคนทำอะไร
เอาพี่น้องไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะเพื่อห้ามตรงกันเพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามันตกเข้าตรงๆเลย
เอามีหลายแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อืม
ตัวแดงๆน้อยๆหอยไว้อยู่นี่แคบมึง
10 บาทก็ได้50,000ก็ดี10 บาทก็ได้5,000เออนี่ก่อน10 บาท5,000ก็เอาไปนั่น
อืม
เพราะว่ารอบที่แล้วมันออก057เต็มๆเลย
อ่า
มันออกไทย
10 10 10 5,000เอา
ครับ
ของขาดปัดพี่น้องเอานี่แหละแนวทางนี่
อ่า
ไม่
มาใหม่แล้วพี่น้อง
อืม
80 บาท80
นะ
บาทเอาเยอะ
พอดีละหาได้พอดีละเพิ่นว่างแผงพอดี
อ่า
<laughs> เพิ่นกำลังว่างจำหน่ายแล้ว
เอาเพิ่นซับขาหลอก
อันละเบิ
เออ
เพิ่นซับ
ดอัน80 บาทได้5,000ก็เอาไหม
อืม อืมเพิ่นซับขาหลอกต่องวด
เอาเป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อ นะ
อืม
พิจารณามึง
ที่แน่ก็หนึ่งหลักหน่วย
ค่ะ
เนาะที่เพิ่นเน้นให้มาเนี่ยก็คือ
มันก็ตามเลย
เพิ่นก็มาเดินมาคิดแต่ตี
61
2หุ่นยันบ่ว่างสิไปตัดปาม
พุ่นสารมันจะไปแล้ว
เออ ลำมันก็ตัดบ่แล้วค่ะ
หมดแล้วฟันได้แล้วฟันอะไรไปแล้ว
ติเอาแล้ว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 
เออ <laughs>
ตื่นมาแต่ตี 2ก็คำนวณให้ไม่ญาติพลาด
เออ
ญาติรักมันบ่ญาติรักมันยัง
อืม
ให้ว่าผูกไว้
อืม
จักสิผูกอยู่บ่อยู่พี่น้องพิจารณาเอา
อยู่นี่ดอก
เอา เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 31เนาะ แล้วก็นั่นแหละ231 661หวังสามตัวเลยงวดนี้
อืม อืม
ปลดหนี้เลยพี่น้องงวดนี้เด้อ
สามตัวแตกให้ไม่ได้ซาจนหลด
จังๆเลยเด้อ อ่า บ่เนี่ยอาจจะเข้าบนเข้าล่าง
เนาะ
เนาะล่าง
เพราะว่า
1959
ย่ำก้อนของขาดปัดนี่เพิ่นสิเน้นบนเน้นล่างขาดปัด
ตรงนั้นเลย 1959
อ่า
พี่น้อง
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างพี่น้องพิจารณาเอาที่ติดตามเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นอยู่ในช่องก็หลายรอบแล้ว
อืม ครับผม อ่า
หลายงวดแล้ว
ก็บ่ทันได้หลุดอยู่ดิพี่น้องเนาะเข้า
ยังบ่ได้หลุด คันเบิ่งดีๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทุกๆแนวทางนั่นแหละ
เอาสั่นละพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกัน
ค่ะ
เนาะวันที่1ตุลาครับผมเนาะเฮงรวยปังทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ